สวัสดีครับ มาอยู่กับผมต่อกับเกม FC MOBILE กันเลยนะครับอ่ะก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ Ronaldo รุยนาซาริโอเดลิมาหรือ R9 นั่นเองครับก็จริงๆก็มาสัปดาห์กว่าๆแล้วนะสำหรับ R9 เนาะก็ไม่มีเวลารีวิวจริงๆนะครับ ก็มารีวิวในสัปดาห์นี้เลยแล้วกันนะแล้วก็รอพลังแฝงเขาอัพมาด้วยนะก็เพิ่งอัพมาไม่ถึงสัปดาห์มั้งสำหรับพลังแฝง R9 เนาะ ก็บอกเลยว่าของจริงนะครับ อัพมานี่คือแบบกองหน้าโนหนึ่งนะ ถ้าไม่นับตอเรสและอูนอตที่ซึ่งเราอาจจะคนทั่วไปอาจจะเอื้อมถึงยากหน่อยนึงนะ พูดถึงคนทั่วไปเนาะพวกสายเติมก็รู้ๆนะได้อยู่แล้วแหละแต่คนทั่วไปเนี่ยถ้ากองหน้าที่เก่งที่สุดในเวลานี้ที่จับต้องได้มีน้ำมีเนื้อเนาะก็จะเป็น R9 นะในมุมมองผมนะ ผมว่า R9 อ่ะเก่งที่สุดละ ถ้าเราไม่นับตอเรส signature กับราอู signature เนาะที่ซึ่งแบบสายแบบทั่วไปเนี่ยสายฟรีอ่ะพูดง่ายๆสายฟรีเนี่ยอาจจะจับต้องยากหน่อยนึงนะครับบอกเลยว่ากองหน้าโนหนึ่งก็ต้องให้ R9 เนาะเพราะว่ามาจับต้องได้ทุกคนในเกมนะครับผมอ่ะก่อนที่เข้าดูใครที่เข้าดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วย นะครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไว100%ครับรับเติมทั้งเกม FC MOBILE และเกมอื่นอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปดูในทีมผมเลยนะครับสำหรับ R9 นะก็มาในแผน 4-2-1-3 เหมือนเดิมนะก็ R9 หน้าเป้านะครับ R9 ร่างนี้ก็เปลี่ยนโมเดลเนาะไม่มีทรงผมกับปะแล้วก็ดูแบบ เหมือนอาโหน่งหน่อยนึงนะ <laughs> อาโหน่งช่าๆนะครับเหมือนมากนะครับนะ183ครับน้ำหนัก78นะ55นะครับโอ้โหก็เข้ามาแรกๆนึกนี่คืออาโหน่งเลยนะ ไม่ใช่ R9 นะแต่เป็นอาโหน่งครับแต่ พออัพพลังแฝงเข้ามาคือแบบ phenomenal ของจริงเลยนะครับเมสส้มอัพเต็มเหมือนเดิมนะ ก็อัพแบบทั่วไปเนาะอัพ2อันนี้แล้วก็มาอัพเลี้ยงนะครับ ก็ใครจะ เป็นสภาพร่างกายก็ได้นะหรือจะเป็นลูกโหม่งนะแต่ผมว่าอัพเลี้ยง R9 โหดมากนะไปตามนิ้วจัดๆนะครับบอกเลยว่าของจริงต้องอัพเลี้ยงนะครับ อัพเลี้ยงนี่ผมให้เลยโคตรผิวนะครับก็ฝีเท้า188นะการยิง192นะครับ แล้วก็การเลี้ยงบอล185เนาะแล้วก็สภาพอากาศ159นะครับก็ stat ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนไปตาม โล่เรานะโล่ตราของทีมครับก็ผมก็ ไม่ได้แบบมีโล่ทองโล่ธงกับเขาหรอกครับ <laughs> นะก็มีโล่เงินนั่นเองนะก็ได้ประมาณนี้ไปก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ นะบอกเลยว่า R9 เท่านี้ก็ถือว่าสุดตีนนะครับก็พลังแฝงอัพมาแล้วนะครับมี แก้กับดักล้ำหน้าเนาะยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับ skill ตัวเป็น roulette นะ work rate ดีมากๆร่างนี้บอกเลยว่าของจริงครับสูงต่ำนะ work rate โคตรดีนะ กับ ค่าตัว 2,000 แต้มในการแลกบอกเลยว่าของจริงนะครับ ใครที่หากองหน้าใช้ยาวๆ แนะนำจริง ๆ เลยนะ บอกเลยว่าของจริงนะครับสำหรับ R9 ร่างนี้อ่ะไม่ให้ทำให้เสียเวลานะครับ ไปดูในไฮไลท์นะมีประมาณ 5 นาทีนิดๆนะครับนะ เล่นประมาณ4 5เกมแล้วแต่จริงๆผมเล่นไป 26 เกมแล้วล่ะ แต่ตัดมาให้ประมาณ4-5 เกมนะครับ มันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ R9 ไปดูในไฮไลท์แล้วครับไปเลยครับผม มาครับมาก็อยู่ในไฮไลท์กันเลยนะครับสำหรับ R9 บอกเลยว่าโคตรมันโคตรโหดโคตรอันตรายนะ ไปตามนิ้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีกองหน้าแนะนำจริงๆนะ 2,000 แต้มเนี่ย มันจบนะครับ มันคือ R9 ร่าง109อัปเกรดแบบมากๆนะร่างนี้ บอกเลยว่า สั่งไงไปอย่างนั้นนะ สั่งหยุดก็หยุดสั่งเลี้ยงก็เลี้ยงนะครับสั่ง R9 เล่นมันมากร่าง109เป็นยังไงร่าง110115คือว่าแบบทวีคูณความเก่งเข้าไปเลยนะครับ ยิ่งอัพพลังแฝงเข้ามาเนาะจริงๆ ผมแลกมาประมาณเกือบ2 สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับ R9 เนาะก็รอให้มันอัพเข้ามาครับปึ่งมาให้พี่ๆน้องๆได้เห็นในการรีวิวนี้เนาะก็อัพเข้ามา ประมาณ มันอัพเข้ามาวันที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ <laughs> เออนะก็ไม่ถึงสัปดาห์มั้งสำหรับ R9 เนาะที่อัพพลังแฝงเข้ามาเนาะก็เก่งจริงๆนะ เก่งจริงๆครับสำหรับ R9 ร่างนี้ ยิ่งอัพพลังแฝงเข้ามาโคตรจะโกงนะครับ ก็ใครที่หากองหน้ายาวๆใช้ สัก 4 เดือนนะผมให้เลยนะ R9 มันอยู่ถึงครับ 4 เดือนนะสำหรับผมนะที่มองว่า R9 อยู่ถึงแน่นอนนะครับ ก็ร่าง109ผมยังเล่นประมาณ 4 เดือนอะร่างนี้ก็น่าจะต่ำๆประมาณนั้นนะครับสำหรับร่าง R9 109 115ร่างนี้เนาะบอกเลยว่า ใครที่ขาดกองหน้าและหากองหน้าใช้ยาวๆเงี้ยกิจนี้เนาะก็มี R9 จริงๆก็มีหลายตัวนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นแบบจ่ายเติมซะมากกว่านะครับ พวกตอเรสพวก ราอูกซาเลสเงี้ยแต่ R9 นี่เราพอเอื้อมถึงนะสายฟรีเงี้ย2,000 แต้มนะครับ เยอะแต่มันคุ้มกับค่าแลกแน่นอน เพราะว่า ความเก่งที่เสียไป 2,000 แต้มผมให้เลย คุ้มค่าแน่นอนนะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเล่นนานแน่นอนนะครับ ประมาณ4-5 เดือนได้เป็นอย่างต่ำนะเพราะว่า R9 109ครับ <laughs> ผมเล่นนี่จนเปื่อยอะละ115นี่น่าจะอยู่ยาวๆนะครับ ก็ใครหากองหน้าจบๆยาวๆก็แนะนำ R9 ได้ทุกรูปแบบครับ เลี้ยง กระชาก ปั่นยิงไกล power shot โมงได้หมดนะ R9 เนาะครบทุกรูปแบบนะครับ ใครที่หากองหน้าจบๆก็แนะนำ R9 นะครับนะ แต่ใครมีเงินถุงเงินถังก็ไป signature ตัวอื่นก็ได้นะครับแต่แนะนำจริงๆครับสายฟรีเนาะผู้เล่นใหม่ หรือแบบ ต้องการหากองหน้ายาวๆจะใช้ไงไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ R9 จบๆไปนะครับ ก็นะดูในไฮไลท์กันได้ครับผิวจริง ๆ นะครับ เล่นท่า skill ติดตัวบลูเลตเนาะกดมาเลยนะครับนะ แบบไม่ต้องแบบรอหนึ่งจังหวะเงี้ยR9 ของจริงนะครับ แนะนำจริงๆนะไม่มีครับไม่มีแบบกระตุกกระตัก R9 ที่จับมานะ4-5เกมนะบอกเลยไปตามนี้โคตรมันยิงทุกเกมนะครับ บางเกมก็3ลูกบางเกมก็2ลูกเนี้ยโหโคตรตึงสำหรับ R9 ร่างนี้นะครับใครที่กำลังหากองหน้าพูดหลายครั้งแล้วเนาะแนะนำจริงๆมันจบอะมันใช้ได้ยาวอะ ไม่ต้องหากองหน้าตัวอื่นแล้วกิจใหม่ๆแม้ก็เติมกองกลางกองหลังโกก็ได้นะครับนะกองหน้าเราก็มี R9 ยืนค้ำแล้วนะครับใครที่หากองหน้าครับแนะนำจริงๆนะก็ 2,000 แต้มคุ้มแน่นอนนะครับข้อเสีย R9 เหรอ ผมไม่เห็นว่ะอันนี้ไม่ใช่ว่าอวยอะไรมากมายมันไม่เห็นจริงๆอะสำหรับ R9 เนาะหาช่องก็ดีแข็งแกร่งก็มีนะครับ ผิว ลูกหม่งก็ได้นะ R9 อาจจะ ข้อเสียอาจจะใช้แต้มเยอะแหละนั่นคือข้อเสียของเขานะช่อง 2,000 แต้มเนาะ แต่ใครมี ใครแบบกัดฟัน เอา R9 ได้อะผมว่ามันจบเหมือนกันนะ ข้อเสียมันไม่มีในการเล่นนะข้อเสียเดียวคือมันใช้แต้มเยอะแค่นั้นเองนะครับสำหรับ R9 เนาะก็หาช่องดีครับเลี้ยงลาย กับกองหลังได้ดีนะล้ำหน้านี่แทบจะไม่มีนะครับสำหรับ R9 เนาะ ก็เพราะว่ามีแก้กับดักล้ำหน้าเนาะบอกเลยว่าของดีนะครับ พลังแฝงนี้นะครับสำหรับ R9 นะครับพูดของจริงอ่ะ มันคือร่าง109อัปเกรดมากๆนะครับความผิวความไปตามนิ้วเนาะแล้วก็โอเวอร์สูงสุดณปัจจุบันนะครับ115นะครับก็นะสำหรับ R9 ร่างนี้ใครที่พอมีนะครับแล้วก็ชอบเล่น R9 นะครับ จัดเลยนะ 2,000 เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวคือแต้มเยอะนะครับใช้แต้มเยอะเนาะ 2,000 แต่ข้อเสียในการเล่นไม่มีนะแทบจะไม่มีนะครับ จากที่ผมได้จับมาประมาณ20กว่าเกมแล้วล่ะแต่ที่ตัดมาให้ก็ประมาณ4เกมนะครับ 4-5 เกมเนาะแต่จริงๆผมจับมาประมาณเกือบๆ2อาทิตย์ได้แล้วนะครับแลกมาแบบตั้งแต่แบบ วันเสาร์ที่แล้วอ่ะ <laughs> นะแลกมาตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะครับสำหรับ R9 เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับ Ronaldo R9 นะครับอ่ะก็ไปถูกใจใครกลับขอไปนะครับไปดูในการสรุปเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับ R9 นะครับไปเลยครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Ronaldo ลุยนาซาเรโอเดลิมาสำหรับ R9 นะครับอ่ะก็บอกเลยครับ บอกเลยผิว <laughs> ผิวมากๆโคตรคุ้มนะครับนะไม่มีที่ตินะในการเล่นนะหมายถึงในการเล่นเนาะก็ข้อเสียอย่างเดียวที่พูดไปก็ แต้มนะครับใช้แต้มเยอะนะครับนะ2,000 แต้มนะแต่แลกกับความเก่งเนี่ย ให้เลย100เต็ม100นะครับอาจจะ101ด้วยซ้ำ100เต็ม1เต็ม100เงี้ย มันเก่งเกินนั่นเองนะครับสำหรับ R9 เนาะก็แนะนำจริงๆนะใครหากองหน้าจบๆใช้ได้ยาวๆ3 เดือน 4 เดือนเนี่ย R9 นะครับไม่ต้องหากองหน้าละไปเราไปหาปีกหากองกลางหากองหลัง หาโกนกิจต่างๆดีกว่านะครับที่มันใช้แต้ม ไม่มากเนี่ยR9 มันจบอยู่แล้ว 2,000 แต้มมันเก่งอยู่แล้วนะครับร่าง109เรารู้กันอยู่เนาะเราใช้กี่เดือนนะครับร่าง115มานี่ก็ต้องต่ำๆ3 เดือนแหละผมให้นะครับอ่ะสำหรับ R9 เนาะใครที่แบบหากองหน้าจบๆแนะนำเลยนะครับข้อเสียคือ 2,000 แต้มนั่นเองนะแต่ข้อเสียในการเล่นไม่มีนะครับข้อเสียคือ 2,000 แต้มที่ต้องหาไปแลกค่าตัวของเขานั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะไม่ถูกใจใครกราบขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับอ่ะใครได้เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วย นะครับผม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไว 100%ครับรับเติมทั้งเกม FC Mobile และเกมอื่นอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ R9 เนาะใครที่กำลังจะเปิดแพ็ค หรือแบบ เปิดต่อเวลาพิเศษอย่างเงี้ยก็ขอให้ดูดีๆดวงปังๆนะครับได้ตัวดีๆที่เราต้องการเนาะไม่ว่าจะเป็น114 115ตัวตึงๆนะครับหรือว่าเปิด เสาะหานักเตะเงี้ยเปิดเสาะหานักเตะได้ R9 เลยนะครับว่าขอให้ดวงดีๆแล้วกัน เปิดหา115ขอให้ได้ R9 ทุกแบบทุกเมืองนะครับผมอ่ะใครที่เปิดแพ็คในร้านค้าขอให้ดวงดีๆนะครับใครที่เก็บเงินเองเงินเอ็มไว้เนาะก็ขอให้ดูดีๆดวงปังๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ก่อนจะลานะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ